ธนาคารออมสินแจ้งเลื่อนการลงทะเบียนและยื่นกู้สินเชื่อฉุกเฉินเป็นวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เพื่อช่วยผู้มีอาชีพอิสระและผู้มีรายได้ประจำที่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาบอกข่าวนะคะสำหรับธนาคารออมสินที่มีข่าวออกไปว่าปล่อยสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ดอกเบี้ย สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับผู้มีอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็สินเชื่อสำหรับผู้มีรายได้ประจำนะคะ ซึ่งสินเชื่อสำหรับผู้มีอาชีพอิสระนั้นนะคะ วงเงินกู้นะคะ ต่อรายสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระสูงสุด สอง ปี ปลอดชำระกู้ หก เดือนแรกไม่ต้องใช้หลักประกันนะคะ สำหรับสินเชื่อ สำหรับผู้มีอาชีพอิสระนะคะ ต้องมีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีถิ่นอยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโคโรนา ก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย พ่อค้าแม่ค้า คนขับรถโดยสาร คนขับแท็กซี่ มัคคุเทศก์ เป็นต้นนะคะ ส่วนสินเชื่อสำหรับผู้มีรายได้ประจำก็คือวงเงินกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระนานคืน สาม ปี ต้องใช้คนค้ำประกันหรือสินทรัพย์มาค้ำประกันด้วยนะคะสำหรับผู้มีรายได้ประจำ คุณสมบัติก็เช่นเดิมนะคะ เหมือนกับคุณสมบัติผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคะ สำหรับวิธีขอกู้สินเชื่อฉุกเฉินนะคะ ก็คือสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้นะคะ ก็คือไม่ต้องไปธนาคาร ไม่ต้องไปติดต่อธนาคารนะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะ ประกาศให้ลงทะเบียนณวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ปัจจุบันนะคะ ให้เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็คือเลื่อนจากวันที่ หนึ่ง เมษายน ไปเป็นวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะ สำหรับลูกค้าธนาคารออมสินนะคะ ที่มีความสนใจหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็ลองลงทะเบียนได้นะคะ สำหรับวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นต้นไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ